ช่างก็มีความชำนาญการดูจากเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ก็เป็นเครื่องมือสำหรับมืออาชีพใช้กันนะครับผม มีความแรงยี่ห้อบิสันนะครับผมยี่ห้อพ่อตานะครับ <laughs> แล้วมา สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็บรรยากาศดีมากนะครับก็เวลาก็ตอนนี้ก็ประมาณสามโมงครึ่งนะครับผมหลังจากที่โครงสร้างเสร็จไปเมื่อเมื่อวันสองวันก่อนนะครับวันนี้ก็ทำการขึ้นแผ่นมุงหลังคาแล้วนะครับนายช่างก็กำลังเช็คเครื่องไม้เครื่องมือให้เตรียมพร้อมนะครับผมก็ใช้สว่านสองสามตัวนะครับผมในการขึ้นแผ่นเมทัลชีตทั้งหมดนะครับขึ้นโครงหลังคาเนี่ยนะครับผมเราเราใช้สกรูปลายสว่านนะครับเป็นรุ่นไม่มีปีกนะครับผมจะมีซีลยางกันกันน้ำกันฝนตรงนี้ด้วยนะครับต้องใช้บล็อกเบอร์แปดในการสวมหัวเข้าไปแล้วก็เจาะ อัด ลงไปยังตัวโครงเหล็กตัว ซี ได้เลยนะครับผมความยากง่ายในการขึ้นแผ่นเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าความหนาบางของตัวตัวชีตนะครับผมเมทัลชีตเนี่ยมีความหนาเยอะก็ความขึ้นก็จะง่ายนะครับผมมันแผ่นมันไม่พลิ้วแล้วก็มันมีความยืดหยุ่นสูงนะครับแต่นี่ว่าตอนนี้เนี่ยแผ่นมันมีความบางนะครับผมก็ต้องมีความระมัดระวังแล้วก็มีความเชี่ยวชาญเป็นเป็นพิเศษนะครับ ในการในในการขึ้นแผ่นเนี่ยเราต้องใช้คน สามถึงสี่ คนนะครับผมค่อยๆพยุงขึ้นไปนะครับแต่ถ้าว่าเป็นแผ่นสั้นๆเนี่ย ก็จะง่ายหน่อยนะครับเป็นแผ่นสั้นๆแต่นี่เป็นเนื่องจากเนื่องจากว่าเป็นแผ่นยาวเนี่ยก็ต้องต้องระวังนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราดูดูนายช่างเขาพาขึ้นไปนะครับบนหลังคาว่าใช้วิธีไหนนะครับผม ก็แผ่นแรกก็ได้ขึ้นไปยังหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมโดยไม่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 มีการบุบการแตกนะครับแต่ละช่างเนี่ยก็จะมีเทคนิคหรือว่ามีขั้นตอนไม่เหมือนกันนะครับผมแล้วแต่ว่า ใครจะใช้วิธีไหนในการเอาแผ่นขึ้นไปยังหลังคานะครับเพราะว่าแผ่นมันอย่างที่บอกครับมันมีความพลิ้วนะครับก็จะอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายนะครับตอนนี้ก็ช่างก็เอาขึ้นเอาแผ่นขึ้นไปยังหลังคาได้เสร็จได้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทุกแผ่นเนี่ยก็น่าจะต้องใช้วิธีเดียวกันนะครับผมโดยการ ห่อห่อหมายถึงว่าม้วนครึ่งวงกลมนะครับเพื่อที่จะอย่าให้แผ่นมันบุบหรือว่าอย่าให้แผ่นมันหักนะครับแต่หลังจากที่ขึ้นไปอยู่บนหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแผ่นมันก็จะ ไต่ระดับไปได้อย่างสวยงามนะครับผมมันจะวางลาดไปกับตัวตัวโครงตัวโครงแปได้เลยนะครับ ก็อันนี้เป็นขั้นตอนของการยิงแผ่นเมทัลชีตนะครับผมจะใช้สกรูนะครับผมเป็นเป็นสกรูปลายสว่านโดยเฉพาะนะครับจะมีซีลเรียกว่าซีลกันน้ำกันซึมในตัวนะครับผมในการยึดยึดแผ่นเข้ากับโครงเหล็กของตัวหลังคานะครับ ช่างก็มีความชำนาญการดูจากเครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือที่ใช้ก็เป็นเครื่องมือสำหรับมืออาชีพใช้กันนะครับผม มีความแรงยี่ห้อบิสันนะครับผมยี่ห้อพ่อตานะครับ <laughs> แล้วมา แผ่นเมทัลชีตนี่ผมว่าใช้เวลาก็ประมาณสักวันนี้ก็น่าจะปูเสร็จเรียบร้อยนะครับผมที่เหลือก็จะเป็นการปรับพื้นผิวข้างล่างนะครับแล้วก็เป็นการเรียกว่าเคลียร์เคลียร์พื้นที่รอที่จะเทเทพื้นปูนนะครับอันนี้ช่างเขาปูแป๊บเดียวนะครับผมไม่นานได้สองคนหัวคนท้ายคนนะครับผมก็มีความรวดเร็ว งานก็มั่นคงแข็งแรงนะครับ หลังคาก็หลังจากที่มุงเสร็จเรียบร้อยก็จะมีลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับก็ร่มรื่นสวยงามนะครับ ด้วยความสามารถของนายช่างผู้เปี่ยมล้นด้วยประสบการณ์นะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นช่างฝีมือฝีมือดีนะครับผมตอนนี้ก็ ขั้นตอนก็เหลือก็อีกเยอะแยะนะครับตอนนี้ผมก็เก็บรายละเอียดไปเรื่อยๆนะครับก็ขั้นตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการเชื่อมเรียกว่าเชื่อมตัวโครงครอบหลังคานะครับก็จะครอบหลังคามุมข้างหน้าแล้วก็มุมมุมด้านข้างนี้นะครับผมก็จะทำเป็น เป็นเป็นโครงป้ายลักษณะแบบนี้นะครับก็จะมีความยาวก็ตลอดหลังคานะครับผมก็ประมาณสิบเมตรอ่าประมาณสิบเมตรห้าสิบเซนนะครับผมตอนนี้ก็นายช่างก็ได้วัดหาระดับเรียบร้อยแล้วนะครับระดับของตัวโครงหลังคานี่นะครับผมก็จะใช้ยื่นลงมาเนี่ยก็เท่ากับเหล็กตัวหัวเสาพอดีนะครับก็น่าจะประมาณสักสี่นิ้วได้นะครับระยะห่างลงมาจากขอบตัวขอบตัวจันทันนะครับแล้วก็ลาดยาวตลอดไปถึงข้างหน้านะครับข้างหน้าก็โดยรวมแล้วช่างวัดเมื่อกี้เนี่ยประมาณประมาณแปดสิบ แปดสิบเซนติเมตรนะครับรวมตัวครอบเหล็กนะครับผมตอนนี้ก็นายช่างก็กำลังกำลังเชื่อมเป็นเป็นแนวสี่เหลี่ยมนะครับเป็นแนวสี่เหลี่ยมตลอดเส้นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อที่จะ เดี๋ยวหลังจากที่เราเชื่อมโครงข้างบนเสร็จเนี่ยก็จะสามารถที่จะยกชุดนี้ขึ้นไปแขวนข้างบนได้นะครับเป็นเป็นลักษณะของป้ายนะครับก็ไม่ไม่ไม่เชิงว่าเป็นป้ายนะครับเป็นลักษณะของการตัวตัวปิดครอบหลังคาข้างหน้าแล้วก็ด้านข้างนี้นะครับผม ก็เหล็กตัวป้ายตัวเชื่อมนะครับมุมแรกที่ที่ที่ตัดที่เชื่อมนะครับผมจะใส่ตรงตรงมุมนี้นะครับผมก็จะเป็นตัวลักษณะของห้อยลงมาแล้วก็ลากตลอดแนวเป็นแนวเส้นขนานแบบนี้ก็ก็ขึ้นลงมุมนะครับผมจะเป็นป้ายลักษณะเป็นเป็นกรอบครอบหลังคาแล้วก็สี่เหลี่ยมยาวๆแบบนี้นะครับ ช่างก็กำลังเชื่อเชื่อมตัว ตัวเรียกว่าตัวป้ายนะครับหรือว่าตัวครอบหลังคานะครับผมเพื่อที่จะจัดเป็นมุมเป็นอาคารทรงกล่องนะครับก็ยังเน้นเป็นอาคารทรงกล่องเหมือนเดิมนะครับผมโดยหลังคาเนี่ยจะเทลาดไปด้านหลังแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวครอบปิดหลังคานะครับแล้วเดี๋ยวผมจะใช้แผ่นเมทัลชีตแผ่นสีนะครับผมก็ครอบดึงลงมาตามแนวคล้ายๆคล้ายๆกับหลังคาตัวหลังคาปั๊มนะครับผมหลังคาเซเว่นหรือว่าคล้ายๆก็เหมือนกับหลังคาทรงกล่องนะครับ